إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. พี่น้องผู้มีความศรัทธาต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ขอให้เราได้เป็นผู้ที่มีความตักวายำเกรงต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในหลักความเชื่อหรือเป็นหลักอะกีดะห์ของเราอย่างหนึ่งก็คือ ในสรรพสิ่งสรรพสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในดุนยานี้นั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเป็นผู้ที่สร้างและกำหนดขึ้นมาทั้งหมด ดังนั้นมัคลูกใดๆก็ตาม หรือพฤติกรรมการกระทำใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในดุนยานี้นั้นล้วนแล้วอยู่ภายใต้กำหนดกฎเกณฑ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงระบุเอาไว้ด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อเราไปอ่านอัลกุรอานอายะหนึ่ง เราจะได้ทำความเข้าใจกับอัลกุรอานอายะนี้ว่า อัลลอฮุคอลิกุกุลลิชัยอิน วะฮุวะอะลากุลลิชัยอิวะกีล อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทุกอย่างและพระองค์นั้นคือผู้ดูแลสรรพสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้น นั่นหมายความว่าเรื่องราวใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับบรรดามนุษย์ เราต้องย้อนกลับไปยังหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของการแก้ไข โดยเหตุนี้เราจะเห็นว่าพฤติกรรมใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ ถ้าจะแก้ไขให้มันถูกต้องให้มันดีงาม มนุษย์จะต้อง แก้ไขด้วยแนวทางของศาสนา หรือแนวทางที่อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้ เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างอัลลอฮ์ย่อมรู้ดีว่า สิ่งใด ที่นำมาแก้ไขแล้วนำมาปฏิบัติแล้วสิ่งนั้นจะก่อให้เกิด ความสำเร็จ หรือชัยชนะของมนุษย์ทั้งหลาย โดยเหตุนี้เมื่อเราไปอ่านอัลกุรอานจะได้พบว่า อัลกุรอานได้ตรัสว่า อินนะฮาซัลกุรอานะยะฮดี ลิลลตีฮิยะอักวัม อัลกุรอานนั้นคือทางนำ ที่เที่ยงตรงที่สุด วะยุบัชรุลมุมินีนัลลซีนะยะอ์มะลูนัสศอลิฮาต และอัลกุรอานนั้นยังได้บอก ข่าวดีกับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ที่เขาได้พึงปฏิบัติคุณงามความดีว่า อันนะฮุมอันนะละฮุมอัจรอนกะบีรอเขาเหล่านั้นจะได้รับการตอบแทน อันมากมาย ฉะนั้นพี่น้องครับ การดำรงชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเราไม่ เข้าหาอัลกุรอาน ไม่เอาคำสอนของศาสนามาประกอบใช้กับการดำรงชีวิต ไม่เอาแนวทางของผู้สร้างของอัลลอฮ์ มาแก้ปัญหา เราก็ จะไม่สามารถแก้ปัญหาและเยียวยาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ในเรื่องของฟิตนะห์และความเดือดร้อนได้เลย วันนี้จะได้ยกตัวอย่าง สักสองตัวอย่างซึ่ง เป็นตัวอย่าง ไม่ไกลตัวกับเรานะ นะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอายะกุรอานของพระองค์ว่า วะลาตักรบุซซินา ท่านทั้งหลาย อย่าได้เข้าใกล้การผิดประเวณีหรือการทำซินา ฟะอินนะฮูกานะฟาฮิชะตันวะซาอะซะบีลา เพราะ การทำซินานั้นเป็นพฤติกรรมที่ชั่วร้ายและหนทางที่เลวทรามเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นอิสลามถือว่าซินานี่เป็นบาปใหญ่ อัลลอฮ์จะไม่อภัยโทษนอกจากต้องแสดงการเตาบัตตัวเท่านั้น ตอนนี้มาดูว่า อัลลอฮ์ป้องกันหรือยังป้องกันไว้แล้ว ในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกว่าวะลาตักรบุซซินาท่านทั้งหลายอย่าเข้าใกล้ เรื่องซินาเนี่ย หมายความว่า สิ่งใดๆก็ตาม ที่สิ่งนั้นจะนำพาไปสู่เรื่องซินาเนี่ย มันถูกห้ามไว้ซะก่อนแล้ว ไอ้คำว่าอย่าเข้าใกล้ ดังนั้นถ้าเราไปดูกฎ เกณฑ์ของ การปฏิบัติ เราจะพบว่าอุลามะได้ตั้งเงื่อนไขไว้ว่า มาอัดดาอิลัลฮารอมิฟะฮุวะฮารอม สิ่งที่จะนำไปสู่ของฮารอมสิ่งนั้นถูกห้ามแล้ว ฉะนั้นถ้าหากว่าเรา ไม่เข้าใกล้ สิ่งที่จะก่อให้เกิดซินามันก็ไม่เกิด เพราะอัลลอฮ์ป้องกันไว้แล้ว มีสิ่งใดบ้าง นะครับที่มันจะก่อให้เกิดเรื่องของความเสื่อมเสีย สิ่งนั้นถูกห้ามหนึ่ง การเสพสื่อต่างๆ โซเชียลต่างๆที่เป็นเรื่องราวที่จะนำไปสู่เรื่องของซินาเรื่องของเรื่องรามกเรื่องอะไรที่อยู่ในโซเชียลในตำราในหนังสือหนังหาทั้งหมด ถูกห้ามไว้แล้ว สอง การแต่งกายไม่เรียบร้อยของสุภาพสตรี เขาเรียกว่าตะบัรรุจ ในกุรอานบอกว่า อย่าตะบัรรุจเหมือนพวกยาฮิลียะตุลอูลาอย่าแต่งกายหวาดเสียวเหมือนกับพวกยาฮิลียะห์ในยุคแรก ฉะนั้นคนที่แต่งกาย ไม่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย เขากำลังย้อนยุคไปสู่พฤติกรรมของยาฮิลียะห์ นะครับ เขาบอกไว้แล้วนั้นผู้หญิงต้องแต่งกายเรียบร้อย เขากำหนดไว้แล้วนะครับ ข้อที่สาม สิ่งที่จะก่อให้เกิดเรื่องซีนาก็คือการปะปนระหว่างหญิงชาย ฉะนั้นวัฒนธรรมอิสลามเนี่ย ผู้หญิง ก็อยู่ส่วนหนึ่งผู้ชายก็อยู่ส่วนหนึ่งถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆไม่ใช่ปะปนกันมั่วไปหมด ดังนั้นการปะปนหญิงชายในสังคมเดียวกันโดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่จะก่อให้เกิดซีนาขึ้นมาได้ ใน ในการปะปนนั้นๆเป็นจุดเริ่มคนเราเนี่ยเมื่อ สายตามันเห็นใจมันก็คิด ฉะนั้นเราจะเห็นว่าสังคมอาหรับเนี่ย เขาก็พยายามที่จะแยกหญิงแยกชายในเรื่องชีวิตปกติทั่วไป แต่เรื่องมุอามาละห์ที่มันมีความจำเป็นจะต้องเขาก็ไม่ได้มีไม่ได้มีคำสั่งห้ามใดๆนะครับ การปล่อยให้หญิงชายอยู่เพียงลำพัง เขาบอกไว้แล้วนบีบอกว่าลายัคลุวันนัลมารอะ อิมราตอาอาลาลาลายัคลุวันนัลมารอะ บิลมารอิ หญิงกับชายจะ มนุษย์ที่เป็นชายกับหญิงเนี่ยจะไม่อยู่ด้วยกันสองต่อสอง ฟะอินนะซาลิซุฮุมัชชยาตีน เพราะมันจะมีบุคคลที่สาม คืออิบลิส ชัยฏอนที่มันคอยจะ ควบคุม หรือยุยงให้เราทำซินา นี่คือขั้นตอนง่ายๆที่อิสลามได้วางระบบไว้แล้วว่าถ้าจะแก้ไขเรื่องนี้คุณต้องปรับสังคมให้เป็นอย่างนี้ลูกหลานของคุณทำให้เป็นอย่างนี้และตอนนั้นได้ จะห่างไกลจากเรื่องของซินา แต่ถามว่าเราทำหรือเปล่าข้อที่หนึ่งมือถือนี่ไม่เคยวางเลยและที่ดูนั้นไม่มีของดีเลย สองแต่งกายเต็มถนนไปหมดยั่วยุ ใช่ไหมครับสามหญิงชายปะปนก็ไม่หมดไปอยู่กันสองต่อสองตามลำพัง เราไม่เอาแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาใช้ เวลาเราเลี้ยงลูกหลานเราเราไม่เคย มีความเข้มข้นในเรื่องแบบนี้ มันก็ก่อให้เกิด ปัญหาเกิดขึ้น เพราะเราไม่เข้าไปหาแนวทางที่อัลลอฮฺได้แก้ไว้ให้แล้ว ได้ระบุไว้ให้แล้ว ตอนนี้แนวทางของเราทำยังไงอ่ะ เราจะแก้ปัญหายังไงในสังคมเราเมื่อซินา ถ้าเราไปดูหนึ่ง อ๋อสวมถุงยางสิป้องกันสินี่เขาแก้แบบนี้ในสังคมเรา นะครับสองออกกฎหมายทำแท้งมาสิ มันจะได้ไม่มีปัญหา นี่นี่นี่บ้านเราเขาแก้แบบนี้สาม ก็ซินาแล้วก็รีบแต่งให้มันเร็วสิมันจะได้หมดปัญหา สักพักเดี๋ยวมันก็ลืมเลือนกันไป นี่คือแนวทางการปัญหาของมนุษย์ ไปอยู่ที่ปลายเหตุหมดเลย อิสลามบอกว่ายามาชรัชบาบมานิสตออามิงกุม อัลบาตะฟัลยะตะซาวจัโอ้บรรดาชายหนุ่มทั้งหลาย ที่มีความสามารถและมีความพร้อม เขาไม่ได้บอกว่าชายหนุ่มเนี่ยต้องอายุเท่านั้นเท่านั้น เอาว่าชายหนุ่มที่มีความพร้อม ฟัลยะตะซาวจุจงแต่งงาน ฟะอินนะฮูอัฆดุลิลบะศรวะอัฮซะนุลิลฟัรเพราะการแต่งงานนั้นจะไปลด การสายตาลดสายตาให้มองในสิ่งต่ำลงหรือให้มองในสิ่งที่เหมาะสม วะอัฮซะนุลิลฟัรการแต่งงานนั้นจะปกป้อง ไม่ให้เราผิด พฤติกรรมในเรื่องเพศ ฉะนั้นเมื่อลูกเราโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็ต้องพินิจพิจารณาสอบถามแล้วว่า จะพร้อมหรือไม่พร้อมอย่างไร ไม่ใช่ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อน แล้ววันหนึ่งวันใด เชตันมันเข้ามา แล้วก็เขาไปพาใครมาก็ไม่รู้ตอนนั้นเราก็เอากันแล้ววุ่นวายกันแล้วเพราะการป้องกันของเรามันไม่ถูกวิถีทาง นี่คือสิ่งที่อิสลามได้บอกกับพวกเราไว้ อัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างและอัลลอฮ์รู้ว่าทำอย่างไรถึงจะปลอดภัยและไม่ปลอดภัยแต่เราเนี่ย ไม่เสาะแสวงหาเรื่องที่จะทำให้ชีวิตเราปลอดภัย จะด้วยเหตุผลประการใด อัลลอฮฺอาลัมแต่ที่รู้ๆว่าเราไม่เอาเหตุผลของอัลลอฮ์มาแก้ไขในเรื่องของฟิตนะห์ต่างๆของการดำรงชีวิต เรื่องที่สองวันนี้ เรื่องของสิ่งเสพติดการพนันต่างๆที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ว่า ยาอายุฮัลลซีนาอามานูอินนามันคัมรุวัลมัยซิรุวัลอันซอบ วัลอัซลามุริจซุนมินอามัลิชัยฏอนิฟัจตานิบูฮุ ละอัลละกุมตุฟลิฮูน โอ้บรรดา อีหม่านทั้งหลาย สุรายาเสพติดทั้งหมดการพนันการเสี่ยงทายทุกระบบนั้นเป็น สิ่งโสโครกเป็นอามันของชัยฏอน หลีกเลี่ยงซะฟะจตานิบูฮุออกห่างซะ ละอัลละกุมตุฟลิฮูนและท่านทั้งหลายจะได้รับชัยชนะ ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ระบุ สิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ อุลามะได้มาแปลว่าคำว่าคอมรุนนั้น คือสิ่งที่มาปกปิดสติปัญญา ทั้งหมดของเรา ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งใดก็ตาม ที่เราเสพเรากินขึ้นไปแล้วสิ่งนั้น มันมาทำให้สติปัญญาของเราไม่ปกติ ไม่ใช่สุราอย่างเดียวรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ ความปกติของสัญญาสติปัญญาของเราผิดเพี้ยน มาอัสกะระกะซีรุฮู ฟะกอลีลุฮูฮารามุน สิ่งที่ส่วนมาก ของมันที่เสพไปแล้วทำให้เมาส่วนน้อย เป็นสิ่งต้องห้าม นั่นหมายความว่า ถ้าเรา จะดื่มสุราให้เมาเราต้องรับทาน ถึงหนึ่ง สองสามซีซีอะไรก็ว่าไป อันนั้นเมาแน่นอน แต่เราเพียงจิบเดียว มันไม่มีทางเมาอยู่แล้ว ฮารอม ศาสนาไม่ให้แล้ว ดังนั้นการออกห่างสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอิสลามได้ ตักเตือนและปกป้องให้ครบเราได้นำเอามาปฏิบัติ แต่เรามาดูแก้ไขการแก้ไขของ สังคมมนุษย์เรา แก้ไขยังไงเรื่องยาเสพติด เขาบอกว่ามีห้าเม็ดได้ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นผู้ป่วย มีได้ นะครับ สุราผลิตได้เพราะว่ามีกฎหมายสุราก้าวหน้า แต่นั้นผลิตกินกันเองเลยที่บ้านไม่เป็นไรไม่ผิด ต้นกัญชาที่เราว่ามันผิดเขาบอกว่ามันไม่ผิดและมันถูกกฎหมาย นะครับ การพนันต่างๆที่มีอยู่ใน บ้านเมืองเราเขาเอาขึ้นมาเป็นเรื่องถูกกฎหมายหมดฉะนั้น มันจึงเป็นการแก้ปัญหาในสังคมเราถามว่าอันนี้มันเป็นเป็นการแก้ปัญหาที่มันจะก่อให้เกิด ความสำเร็จ ชีวิตในดุนยาไหม ไม่ใช่มันอยู่ที่ที่ไหนที่ปลายของมัน แต่อิสลามป้องกันตรงไหนอิสลามป้องกันที่ต้นของมัน ดังนั้นโดยเหตุนี้เราจะเห็นว่าถ้าเราจะใช้ชีวิตบนดุนยานี้ โดยไม่นำเอาอัลกุรอานไม่นำเอาศาสนา มาเป็นสิ่ง ควบคู่กับการดำรงชีวิตของเราเนี่ย ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถจะปกป้องอะไรมันได้เลย แล้วมันก็จะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ด้วย หนำซ้ำมันยิ่งจะมากเข้าไปอีก เพราะเปิดช่องโหว่ไว้ให้ ดังนั้นจึงมีคนสองกลุ่ม นะครับที่พิจารณาคอยระวังเรื่องต่างๆเหล่านี้กลุ่มที่หนึ่งเขาก็จะเพียรพยายามป้องกัน ก่อนที่มันจะเกิดปัญหาขึ้น โดยการเอาใจใส่ดูแลลูกหลานเยาวชนของเขา ให้เขาได้เข้าใจเรื่องศาสนาสอนไม่ได้ก็ส่งไปเรียน ให้เขาได้เข้าอบรมเรื่องราวของศาสนาให้ได้รู้ เรื่องราวต่างๆเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นประวัติ เป็นข้อมูลของศาสนาที่จะติดตัวเป็นความรู้ของเขาไป เขาเพียรพยายามที่จะให้ลูกของเขานั้นอยู่ในสังคม มุสลิม ด้วยกันเพื่อที่จะได้ปกป้องกัน ฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จ ชัยชนะในการแก้ปัญหา ที่ไหนมีเรียนที่ไหนมีสอนเขาก็เพียรพยายามจะไปสอนแสวงหา นี่กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สอง กลุ่มที่เขาไม่ค่อยเข้มข้นเรื่องการ ดูแลลูกหลานของเขา เขาก็ปล่อยปละละเลย นะครับหนำซ้ำยังมองเห็นเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางครั้งบางคราไปด้อยค่าหลักการของศาสนาซะอีก ฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้เราจะพบว่าไม่มีความกระตือรือร้น นะครับที่จะให้ลูกหลานของเรานั้นอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องไปอ่านอัลกุรอานอ่านก็อ่านไม่อ่านก็ไม่ต้องอ่านขี้เกียจก็ไม่ต้องไปนอนอยู่บ้าน เขาส่งลูกไปเรียนที่ไหนที่ไหนกันไม่ไปลำบาก เนี่ยกลุ่มนี้คิดแบบนี้ พอคิดแบบนี้หนักเข้าหนักเข้าเวลาลูกเรามันโตขึ้นเนี่ยเราไม่ได้อัดอะไรไปในสมองในเรื่องราวของศาสนามากมาย มันก็รับเอาสิ่งที่เป็นฟิตนะห์เข้ามาเยอะแยะไปหมด แล้วสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นพฤติกรรม คนที่ลำบาก คนที่เสียใจก็คือ บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ญาติพี่น้อง นี่คือคนสองกลุ่มนะครับที่ เกิดขึ้นในสังคมของเรา แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า ไม่มีผู้ปกครองพ่อแม่คนไหนเราที่ต้องการให้ บุตรหลานของเรานั้นเดินอยู่นอกกรอบ ไม่ต้องการให้บุตรหลานของเรานั้นเดินอยู่นอกแนวทาง ก็อยากจะให้ปลอดภัยประสบความสำเร็จ นะครับ แต่มันคิดอย่างเดียวมันไม่สู่หลักของการปฏิบัติมันไม่ลงมือทำ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงได้ไหม ฉะนั้นตราบใดที่เรายังไม่เข้าสู่ขบวนการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่เกิดขึ้นฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่าอินนัลลอฮะ ลายุกัยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุกัยยิรุมาบิอัมฟุซิฮิม อัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนแปลงกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด จนกว่าเขาจะได้เปลี่ยนแปลงตัวของเขา ฉะนั้นถ้าเราคิดจะเปลี่ยนแปลง จะคิดให้ลูกหลานของเราเติบโตขึ้นมาเป็นบุคคลที่ดีงามเนี่ยเราก็ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในความคิดแล้ว นะครับ ฝากพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายในเรื่องเล็กๆง่ายๆแล้วก็เป็นเหตุที่มันบ่งผล มีผลชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้าเราไม่ให้ลูกหลานของเรา เติบโตมาบนสังคมของศาสนาเนี่ย อะไรก็เอาเขาไม่อยู่ นะครับ นี่คือสิ่งที่ เวลามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องมานั่งเศร้าโศกเสียใจ เป็นทุกข์เป็นร้อน แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นกลับมาสู่ความเปลี่ยนแปลง บนแนวทางของอัลลอฮ์ผู้สร้างอัลลอฮ์สร้าง อัลลอฮ์กำหนดทุกอย่าง อัลลอฮ์ทรงรู้ว่าสิ่งใด ที่เราปฏิบัติไปแล้วสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จ ก็ให้เราไปสู่ แนวทางนั้นๆแล้วเราก็จะไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนที่สุดนะครับเอากูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอาซีมลีวะละกุมวะลีซาลิลมุสลิมีมินกุลลิซัม ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุลกอฟูรุรเราะฮีม ร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดอัดดาอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมุสตะกีมอัมมาบะอดุ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในช่วง ปิดภาคฤดูร้อนในช่วงปิดเทอมโรงเรียนสามัญ เราก็ช่วยกันดูแลลูกหลานของท่าน จัดให้มีการอบรมเล็กๆน้อยๆเท่าที่จะทำได้ ส่งเสริมเพียรพยายามที่จะให้ลูกหลานของเรานั้น เข้ามาศึกษาเล่าเรียน มาท่องมาจำอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มากมายอะไรในช่วงระยะเวลาเดือนครึ่งเดือน แต่มันก็ดีกว่าสิ่งที่เราปล่อยเขาไว้อยู่ที่บ้านแล้วเขาไม่ได้อะไรเลย ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เนียมัตหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรานั้นก็คืออันอิสลาม เป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นศาสนาที่มีคุณค่า กับบรรดามวลมนุษยชาติทั้งหลายที่อัลลอฮ์บอกว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮิอิสลาม แท้จริงศาสนาหน้าที่อัลลอฮ์นั้นคือศาสนาอิสลาม ดังนั้นของที่มีค่า แต่เราไม่เห็นคุณค่า เราไม่ได้ให้ค่ากับมัน สิ่งที่เป็นคุณค่ามันก็ไม่มีคุณค่ากับเรา เรามีอิสลามที่มีคุณค่าอันมากมาย แต่เรามองไม่เห็นคุณค่าของอิสลามเลย เรามองไม่ได้เห็นความสำคัญ ของอันอิสลามที่เราเป็นอยู่ นะครับ ละหมาดก็ไม่เอาเอามั่งไม่เอามั่ง วิถีชีวิตของความเป็นอิสลามก็ไม่เอาไม่เคยคิดจะส่งเสริมใดๆให้เกิดขึ้นบนสังคมของเรา ทั้งๆที่เรามีสิ่งที่มีมูลค่าอันมากมายกับตัวเราแล้วแต่เราไม่เห็นคุณค่า แล้วอิสลามจะมีคุณค่ากับเราไหม นะครับ ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับนี่คือเรื่องราวที่อยากจะฝาก พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของอิสลาม เราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่มีเป้าหมายอะไร นะครับเพราะอิสลามเนี่ยคือเป้าหมายถ้าเราไปอยู่ในอิสลามอิสลามจะพาเราไปสู่เป้าหมายแต่เราไม่เข้าไปสู่อิสลามเราก็ไม่เข้าไปสู่เป้าหมายของชีวิต แล้วถามที่ว่าไอ้ที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ทำไมกัน เราตายแล้วเราจะไปไหนเราจะไปทำอะไร ก็เราก็ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรทั้งนั้นก็อยู่กันไปรับประทานกันไปกินกันไปนอนกันไป อัลลอฮ์ได้กล่าวในกุรอานถึงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลายที่ไม่ได้สนใจอิสลามเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอย่างนี้ว่า วัลลซีนะกะฟะรู ยะตะมัตตะอูนะวะยะกูลูนะกะมาตะกุลุนอันอาม วันนารุมัสวัลละฮุม อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าบรรดาผู้ซึ่งปฏิเสธแนวทางของอัลลอฮ์ นั้น ยะตะมัตตะอูนะเขาจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข วะยะกุลูนะเขาจะกินจะดื่ม จะบริโภคกะมาตะกุลุนอันอามไม่แตกต่างอะไรกับปศุสัตว์ เห็นไหมฮะคือสัตว์มันไม่ได้คิดอะไรหรอกมันกินอิ่มแล้วก็นอน ฉะนั้นมนุษย์ถ้าหากว่าไม่ได้ไปอยู่บนแนวทางการดำรงชีวิตตามที่อิสลามได้บอกเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องราวของศาสนาที่ที่เราเป็นมุสลิมอยู่เนี่ย การใช้ชีวิตก็ไม่ได้แตกอะไรต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน ในผืนแผ่นดินนี้ อันนี้เขาพูดถึงกุฟาร์นะครับ วันนารุมัสวัลละฮุม และการลงโทษอันเจ็บแสบหรือไฟนรกนั้นคือสถานที่พำนักของเขาเหล่านั้น ฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเราเป็นมุสลิมแล้วเรามีของสำคัญเรามีของที่มีคุณค่าแล้วเนี่ย เราก็ต้องให้ เกียรติให้คุณค่ากับศาสนาของเรา อัลลอฮ์จะบอกว่าวะลาตะมูตุนนะ อิลลาวะอันตุมมุสลิมูนอย่าเพิ่งตายจากโลกนี้ไปจนกว่าท่านทั้งหลาย จะเป็นมุสลิมูน แปลว่าอะไรมุสลิมูน มุสลิมูนแปลว่าอิตติสลาม ลิลลาฮิวัลคุดูอุลละฮู การมอบหมายยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ อ่อนน้อมต่อพระองค์ บิฟิอลิลอาวามิริฮิด้วยกับการปฏิบัติ ในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้วะตัรกุนวาฮิฮิและระงับสิ่งที่พระองค์ห้าม ฉะนั้นมุสลิมต้องเป็นแบบนี้ นะครับ ฉะนั้นเวลาบอกว่าจงอย่าตายจนกว่าท่านจะเป็นมุสลิมเนี่ย หมายถึงว่าเป็นมุสลิมที่อยู่ในการปฏิบัติบนแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเมื่อถึงวันนั้นเราก็จะได้ประสบความสำเร็จสู่เป้าหมายของชีวิตเรานะครับฝากสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองทั้งหลายได้นำไปพินิจพิจารณาปรับปรุงแก้ไขหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงฮิดายัตแสงสว่างทางนำให้กับเราไปสู่แนวทางที่ดีที่สุดถ้าเรามีความคิดมีจิตใจที่จะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ดีไปสิ่งที่ดีกว่านะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัลลอฮุมมะอะอิซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะจัลฮาซันบะลัดอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรัลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีน ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار فاذكروا الله العظيم واشكركم واذكروه على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصفون أقم الصلاة.